สวัสดีครับพบกับ ผมเหมือนเดิมครับธนภัทรคนรักเกษตรครับวันนี้จะพาพี่น้องมาดู ข้าวนาปีครับ ข้าวหอมมะลิ105นะครับอยู่ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ ปีนี้ถึงน้ำมาช้านะครับแต่ผลผลิตข้าวปีนี้ก็ พอได้ชื่นใจครับ ก็ให้พี่น้องเราได้ดูวันนี้เราจะมาตัดหญ้าคันนานี้ด้วย ตัดหญ้าไม่ให้วัวครับ เจ้าเสือเรารอกินหญ้าอยู่ครับวันนี้ก็ได้พาพี่น้องเรามาดูข้าว หอมมะลิ กอขอ ไอ้ข้าวหอมมะลิ105ครับ อันนี้ ปีนี้ผลผลิตข้าวน่าจะได้ พอสมควรครับ แต่ว่าในเรื่องของราคาข้าวก็ น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับปีนี้ ก็ต้องรอลุ้นอีกที เนี่ย ให้พี่น้องเราได้ดู ข้าวสูงมากครับปีนี้ เนี่ย ข้าวสูงครับ เนี่ยผม สูง186ครับนี่ ลงใน คันนานะครับลงอยู่ในแปลงนานี่ ต้นข้าวนี่เสมอคอ นะครับข้าว ขนาดผมสูง186ข้าวปีนี้ ต้องรอลุ้นครับว่าจะล้มหรือเปล่าฮะ ก็ให้พี่น้องเราได้ ดูกันครับ แปลงนาปีนี้ กำลัง ออกรวงสวยงามครับ ต้องรอดูในช่วงของการให้เมล็ด นะครับ สุดยอดครับปีนี้ครับพี่น้อง ข้าวปีนี้ถือว่า ให้รวงข้าวที่สวยงาม นะครับ วันนี้ก็แปลงนา ของเราอันนี้น้ำใน คันนาก็ยัง เต็มอยู่ครับฝนก็ตกนะครับช่วงนี้ น้ำก็มา ต้องมารอลุ้นกันครับ เนี่ย นี่ก็เริ่มล้มแล้วครับเนี่ย แถวมุม ข้าวสวยมากครับปีนี้ ต้องรอติดตามกัน พี่น้องเรา ชีวิตชาวนาครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ในพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมครับ ประสบปัญหาน้ำท่วมบางทีนาข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยวก็ น้ำก็มาท่วมนะครับผลผลิตเสียหาย ก็เป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันครับวันนี้วันที่16นะครับวันนี้วันหวยออกด้วย นะครับ16 ตุลานะครับ64ครับ อันนี้เป็นข้าวนาปี นะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ สุรินทร์วันนี้ผมถ่าย วันที่16 ตุลานะครับ ปีนี้ก็จะได้ลองรถเกี่ยวใหม่ด้วยยันมา YH 700ครับ70แรงนะครับมาทดลอง ข้าวนาปี นะครับเดี๋ยว ถ้าได้ลงวันไหนจะได้ ถ่ายแล้วก็ลงให้ ผู้ที่รักที่ชอบในส่วนของ รถเกี่ยวข้าวนะครับยันมาที่กำลัง ติดตามอยู่ นะครับก็ได้รับชมกัน นะครับก็ฝากติดตามนะครับกด ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้ในพื้นที่ตรงนี้10 ไร่ครับก็ เหลืออีกแปลงฝั่งทางนู้นนะครับ4แปลง เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้พี่น้องเราได้ดูอันนี้แปลงฝั่งนี้10 ไร่พาพี่น้องเรามาดูก่อน วันนี้เราจะมาตัดหญ้ากันนะครับ นะก็ได้ทำความสะอาดคันนาด้วยนะครับก็ได้หญ้าให้วัวด้วยอันนี้ นะครับพบกันใหม่ครับกับธนภัทรคนรัก เกษตรครับสวัสดีครับ